ไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ย พอแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เห็นวิธีใหญ่เดินตะพื้น
มันยาก
มาจะดีแล้วไปเรียกสวยให้หน่อย
อ่ะสวย สวยค่ะ
นี่
สวยเหรอ
สวย
เขาเรียกคนสวย
ค่ะ
ไม่ได้เรียกคนสวน มีช็อตมุกให้ด้วยช็อตมุกให้ด้วย
มีหญ้าให้ตัดตรงไหนไหมคะ
เราต้องไปรับสิคะ สวย
สวยค่ะสวยเอง
สวยใช่ไหม
สวยค่ะสวยไหมคะ
ตาถึง
10 ปี
เป็นคนแบบไม่กล้าทำร้ายจิตใจคนเลยเนาะเราอ่ะ
10 กว่าปีมึงเตี่ยงไปเยอะเลย
เยอะเหรอคะ
เยอะเลยแหละ
เยอะมาก
เยอะเลยเยอะเลย แล้วนี่ ยังไง
เอาอีกแล้วอะไร
ลืมบทเหรอ
เอาอีกแล้วอะไรกูไม่ลืมหมดหรอก
งั้นพ่อถอยมา
รออยู่4 ชั่วโมงข้างหลังเวที
มองทำไมมองทำไมมองทำไม
ครับไม่ได้มองไม่ได้มองคือเจ้าของค่ายมวย
ใช่
ไอ้นี่
ใช่
มา
ไม่แต่ฉันน่ะบอกให้พี่สองคนน่ะช่วยเตรียมการเพื่อที่จะเปิดค่ายมวยของเราอย่างยิ่งใหญ่ให้หาตำแหน่งหาพนักงานนะหาหรือยัง
แล้วเตรียมแล้ว
เตรียมอะไรวะ
เตรียมนะ
มีตำแหน่งไหนบ้าง
มี3 ตำแหน่ง
มีตำแหน่ง
ตำแหน่งหนึ่งคือครูสองมวย
อ่า
ตำแหน่ง2กับ3เนี่ย อันนี้กูลืมจริงๆ
สองฝั่งเลย
อ่านดิ
เป็นเบื้องแรกมึงเหรอ จับหัวจับหงตรงเป็นเบื้องแรกมึงเหรอ
ไม่
ได้เบื้องแรกมึงนะเว้ย
โอ้ก็ไม่ได้เพื่อนเล่นแต่อยากให้ได้เป็นเพื่อน
เจ้าของค่ายมวย
ตำแหน่งไหนต่อ
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงนักมวย
แล้วก็คง ตังเชียร์
มีคนตรงไหน
คงเป็นตังเชียร์
กองเชียร์
นิดนึงก็เอานิดนึงมึงก็เอา ไอ้จักรเลย
อะไรนะ
ไอ้จักรหมา
โอ้โห character นี้ด่าแล้วไม่อยาก ด่าแล้วน่ารัก ก็จะมีพี่เลี้ยงนักมวย
ค่ะ
แล้วก็มี พี่เลี้ยงนักมวยครูมวยแล้วก็กองเชียร์
ถูกต้องอ่ะสรุปขาดทุกตำแหน่ง
ใช่สวยเตรียมยัง
อ้าวฉันให้พวกพี่หาไง
ไอ้สวยเป็นคนดูแลสวยต้องเตรียมที่
สามตำแหน่งเนี่ยสวยต้องเป็นคงจับตา
เออ
ไม่แต่บอกให้พวกพี่ออกมาหาไง
ไม่พี่เคยทำอะไรได้บทมันยังจำไม่ได้เลย
ใจหลอกแรกกูก็ตะลึงแล้ว
อ๋อสรุปเป็นหนูเหรอ
ใช่
โอเค
เฮ้ยล้วงอะไรอะ
อะไรนะ หวยลาวพี่ ออกทุกวันเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้อีสวยเล่นหวยลาว
<laughs> มันออกทุกวันเลย
เดี๋ยวนี้หวยลาวฮานอยออกทุกวัน
นี่ตำแหน่งไงสามตำแหน่งนี่เลือกไว้แล้วพี่ คนแรกเลยนะ โซน AB แถว N7
A B N 7อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
อ่ะ โซน B3 แถว B3 อยู่ไหนอะพี่
เออบอกก่อน
อ่ะ แถว BJ 82
อ่ะตัวต่อไป
อันนี้เขาอยู่คอนนี้ใช่ไหมทำไมไม่มีเสียงเลย ทำไมไม่มีเสียงเลยอะ โซน AA อ๋ออันนี้มากระแดนบีมจริงๆโอเค แถว P43 เอาขึ้นมาให้หมดเลยไหมล่ะ
เออ เอาแค่3 คน
สามคนค่ะนี่ เป็นทีมงานของค่ายมวยเราครบแล้ว
อ่ะ วันนี้เราจะได้หาทีมงานก็จะมี ครูสอนมวย
ค่ะ
มีพี่เลี้ยงแล้วก็มีกองเชียร์
มีกองเชียร์
กองเชียร์
3 ตำแหน่ง
แต่ว่า เจ้าของค่ายมวยอ่ะ
เออ
ไอ้นี่กัน
ไอ้นี่ก็หัวมึงไง
เป่าผมอยู่
ฮะ
เออ
เป่าผมอยู่
นี่
เอ๊ะ
ยังไม่พร้อมเขาขึ้น
ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมเพราะเป่าผมอยู่เมื่อกี้เขาเล่นน้ำดูดิยังไม่พร้อมดูป้ายด้วย
กู เห็นแล้ว
อย่าเล่น
กูเลือกไปกูรู้ว่าตัวเห็นแล้ว
อย่าเล่นแบบนี้กับหนูนะ
อะไรนะ
อย่าเล่นแบบนี้กับหนู
ถ้ามีจังหวะกูก็เอา
<laughs> โอเคสามคนคุณสมบัติเป็นไงบ้างที่เราต้องการ
พี่อยากจะบอกว่า3 คนเนี่ยตำแหน่งมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครูมวยเนี่ยตำแหน่งก็สำคัญ
ค่ะ
ก็คือเวลาซ้อมมันจะต้องเอาแรงเขาเรียกว่าปล้ำคู่ปล้ำอ่ะคู่ปล้ำดูนะอันนี้ คู่ปล้ำคือการแค่ปล้ำกันเพื่อออกกำลังกาย
อ่า
เวลาปล้ำมวยไทยเนี่ยคือมันจะต้องแบบล็อกคอตีเข่าพยายามอ่ะดูปั๊บ สอดขึ้นมาเห็นไหมปั๊บ
ใจเย็น อันนี้ไม่ได้โกรธกันจริงๆใช่ไหมคะ
ครูปั้มครูปั้มครูปั้ม
อ่า
กูติ้งไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้ว ติ้งดี
น้ำพริกไข่ดีไหมน้ำพริกไข่ดีไหม
แต่ใช้ได้ ติ๊กตอกอะไร
ทะเลาะอะไรก็แต่โยนเข้าน้ำพริกหายโกรธ พี่จับไข่ดีปะ
น้ำพริก
ใช่ไหม
คือก็ไม่อยากจะสู้
กอดขึ้นมาปั๊บ
เออ
พอเขากอดขึ้นมาปุ๊บเราจะยอมเราสอด
แง่เข้าไปอีก
หนูว่าไม่กล้าทำหรอก
ลองดูก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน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 เมื่อกี้ที่มึงเตะน้ำกระเด็นเปียกมือหรือเปล่า
เดี๋ยว
เข้าใจไหมเข้าใจไหมอ่ะนี่ไปทำ
อ่ะ ลอง มาดู ดูมวยนะ อ่ะพี่สอง
เวลาทำให้ดูไม่ดู เป็นครูมวยกำลังวังชาเราได้มาถึงพาดคอกันเลยปั๊บ
เออ
มาแล้วดึงโน้มเข้ามาดึงโน้มเข้ามา ดูปั๊บเราปล่อยปุ๊บเราขึ้นมาก่อนปุ๊บดึงเข้ามาอีก ปล่อย
ลองดู
ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามา ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา โน้มมาโน้มมาโน้มมากัน
อ่ะแม่
แล้วปล่อย
แกกลับ
ปล่อยมือก่อนบ้าง
แกกลับ
ครับ โน้มมา เดี๋ยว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 ครูมวยบ้านมึงพอทำได้ มันต้องได้กำลังดิ
มีทรงรับเมื่อกี้ถือว่า
ถือว่าได้
ถือว่าได้ นะคือถือว่ากล้าสู้ตานักมวยอยู่ อ่ะคนต่อไป
เดี๋ยว กูได้ยินมากูขอบคุณมาก
นั่งนี่นั่งนี่
มังขอบคุณมึงจากไหนวะ
ไม่รู้เลย ขอบคุณไม่รู้
มีใต้โต๊ะอะไรวะเนี่ยตอนนี้พนักงานไม่มีนะ
อ่ะคนต่อมา
ต่อไปสวัสดิการพี่เลี้ยงค่ะพี่สองพี่แจ๊
เรียกอะไรครับ
เดี๋ยวนักมวยพอเข้าเป้งนักมวยเข้ามุมนะ
ชกเสร็จ
พอเสร็จปั๊บ
ปึ้มเลย
นักมวยเข้ามุมปั๊บ
มาเตะ
คุณพี่ดูหนูนะ
โอเค
พอเดี๋ยว ใจเย็นเดี๋ยว
อีมวยมึงมาค่ายกูอ่ะ
อีหนูใจเย็น เราอ่ะมีหน้าที่ที่ค่าย ตอนเนี้ยเขาไม่ต่อยไม่เกี่ยวอะไรกับเราแล้ว มึงยืนอยู่นี่เลย ไม่ต้องไปเลยยืนนี่เฉย
แป๊บนึงพี่โก
ฮะ
add ไลน์กูไว้นะ ชอบ เป็นคนใต้เหมือนกัน สวัสดีเจ้า
ไปหลงวงนั่งหลงก่อนไป
มานี่
เป็นต่อไปเป็นหน้าที่ของตี้เลี้ยง
เวลาชกจริง
ทำอะไรดีที่สุด
พอระฆังมดเป้งนักมวยเข้ามาเลยพี่จะต้องชาร์จก่อน อันดับแรกถามอาการก่อน ทีนี้ถ้าห่างๆเดี๋ยวคู่ต่อสู้รู้เข้าไปใกล้เลย ไหวไหม ชาร์จเข้าไปใกล้พอเป้งถึงหน้าปุ๊บ ไหวไหม แบบนี้เลย
ถนัดด้านไหนถนัดด้านซ้ายหรือด้านขวา
ด้านไหนด้านไหน
ถนัดด้านซ้ายไปด้านซ้าย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไหนก็โทรศัพท์มา ถ่ายใช่ไหม
เนี่ยตายโตเลยตายโตเลยเนี่ย
ต่อ แล้วครั้งดังเป้งนักมวยเข้า
เดี๋ยว ครูมวยไลน์บอกเพื่อน ไลน์อธิบายให้เพื่อนฟังว่าวันนี้กูฟินมาก
ชอบ
ไม่ต้องไลน์เพื่อนมึงเห็นแล้ว อ่ะ พี่เลี้ยง
ดังเป้งนักมวยนั่งชาร์จเลย
เหนื่อย
เป้งแล้วดังแล้วดังแล้ว
เดี๋ยว มันต้องให้ชัดเจนคือปีเข้าไป ตึง
แล้ว
ไหวไหม
อย่าตึงรีบพูดอย่าตึงรีบพูด โอเคเริ่มได้ เป้ง
ไหวไหมไหวไหมเราไหวไหม
ดีใช้ได้เมื่อกี้
ได้เดี๋ยวได้
ได้มี
คนต่อไป
ต่อไป
ดารารับเชิญ มึงตอนนี้มึงไม่ได้เป็น
อาจจะไม่เพราะว่าไม่คุ้นเคยหรือเปล่า ถ้าเราใกล้ชิดกัน ก่อนหน้านี้อ่ะน่าจะดีกว่านี้ใช่ไหมครับ
หนูขอโทษพี่ออยด้วยนะคะ ใจก็อยากกอดแต่เห็นแก่เด็กทั้งสี่คน
อ่ะ
โอเคเข้าบทอะไร
เข้าบทเข้าบทถึงไหนแล้วนะ
เดี๋ยวฉันดูแลเอง
โอเคดี
เนาะ ฉันนะจริงๆแล้วฉันเป็นแฟนคลับเขา
อ๋อเหรอ
เขาเป็นดีเจชื่อดัง
เอาไม่ใช่นักมวยเหรอ
ใช่เป็นดีเจแต่ปัจจุบันจัดพอดแคสต์อยู่ออสเตรเลีย
ใช่ครับ
ชื่อพี่ดื้อ
ใช่ครับ
ใช่แล้วที่สำคัญ เขาเป็นรักแรกของฉันด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
สวย
สวย
เอ็งพูดได้ยังไงรักแรกของเอ็งเคยนิก
เมียไอ้หนิกนะมึงเมียไอ้หนิกนะ
แล้วที่ผ่านมา
โอ้โหดนตรีขึ้นเลย
เรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่
นี่
ผู้กลับมาเอง
ช่วยบอกกับฉัน ฉันหายข้องใจ ช่วยไขปัญหา เธอที ที่เป็นไป มา โปรดบอกฉัน ว่าถ้าเธอไม่รักกัน ว่าถ้าเธอไม่มีใจ รักที่ผ่านมาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรอะสวย ช่วยบอก ฉันที ทำไมสวยทำแบบนี้อะ
ไอ้คนร้องไม่เท่าไหร่อีตัวรับเป็นอินจัด
ภาษาบ้านกูเรียกตอแหล
เดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อนครับผมว่าเข้าใจผิดกันไปหมดแล้วครับ
ไม่ยังไงอะ
ทำยังไงล่ะ
จริงๆที่ผมมาเนี่ยเพราะว่าผมมีเรื่อง คืออย่างนี้ครับอยากให้ผมเล่าให้ฟังไหม
เล่าเลยเราอยากรู้
มันมีตอนที่ผมจัดรายการอยู่ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองอยู่ดีๆนะครับก็มีแฟนรายการผมเนี่ยซูมเข้ามารู้จักซูมกันไหมครับ
รู้แบบถ่ายวีดีโอเห็นหน้าคุยกัน
เห็นหน้านะเห็นหน้า
เหมือนจะไม่รู้นะครับ
กูรู้ ซูมก็คือเราเอานิ้วสองนิ้วแหวกอะไร
ซูมคือแอปพลิเคชัน
อะไรไงต่อ
เจอตุ๊กว่ายน้ำกูแหวกประจำ
อ่ะเอาเป็นว่ามันก็คือซูมก็คือแบบเขาก็ซูมเข้ามาในรายการผมครับผมแล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบผมมากเลย
แต่ก็ปกตินะแฟนคลับเราชอบก็
เออมันก็ไม่เรื่องแปลกนะ
เรื่องปกติมาก
ใช่
เขาบอกว่าเขาอยากใช้นามสกุลผม
เฮ้ย
อาจจะแบบรักคลั่งไคล้เป็นแฟนพันธุ์แท้ไง
เขาเอานามสกุลผมอะไปปักที่เสื้อนักเรียนผมด้วยนะ
ถึงขนาดนั้นเลย
โรคจิตแล้วมั้งโรคจิตแล้วมา
ยังไม่พอเขายังส่งเสื้อตัวนั้นอะ มาที่บ้านผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เสร็จแล้ว แฟนผมไปเห็นเข้าเข้าใจผิด
เฮ้ย
เขานึกว่าผมอะ มีกิ๊กอยู่เมืองไทย
ทำแล้วทำไมถึงตามมาอยู่ที่นี่ล่ะมาหาที่ค่ายมวยเล่า
เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่
อ๋อถ้างั้นมีรูปไหมล่ะเรา
ทำงานอยู่ค่ายมวย ผมไม่ต้องกลัว PK อะไรไม่รู้จักหมด
โชคดีที่วันนั้นนะผมว่าคนนี้เขาดูแปลกๆผมก็เลยแคปรูป
โอเคงั้นเราเปิดรูปให้ดูหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ
หน้าตาก็เป็นอย่างนี้
เช็คให้ดูในค่ายมวยรู้จักหมดทุกคนเลย
หน้าตาเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวนะ พี่ตั๊กไม่เวลาหมดนะ
มีหน้าม้าแต่จริงๆ
จุดสังเกตหน้าม้า จุดสังเกตก็คือหน้าม้า
แตกต่าง ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างอันนี้แตกต่าง อันนี้แตกต่าง
แต่ก็คุ้นๆนะ
ไม่มีนะ
แล้วมีนี่แบบ
ไม่
อย่างนั้น
มันมีแค่รูปอย่างนี้เราช่วย
อ๋อ
เออมีชัดกว่านี้ไหม
มีผมเอาเสื้อตัวที่เขาส่งมาติดมาด้วย
เออขอดูหน่อย
อยู่ในกระเป๋า
อ่ะ
แปลกระเป๋ามาดิ แปลกระเป๋ามา
กระเป๋าอยู่ไหนครับ เอา โชคดี
เสื้อจะได้รู้ว่ามีหลักฐานจริงๆ
ใช่ครับ
อ่ะมาดูเสื้อหน่อยสิ
เสื้อนะครับเสื้อเป็นอย่างนี้ นี่เสื้อนักเรียน
บอกว่าไง
นี่นามสกุลผม นี่ชื่อเขาวัชระตันจรารัตน์
วัชระ
ชระ
ชื่อเหมือนผู้ชายนะ
ดูเหมือนพระตั้งให้นะพี่
ใช่ครับ แต่ผมคิดอย่างนี้นะ
วัชระ
ชระ
ชื่อเหมือนผู้ชายนะ
ดูเหมือนพระตั้งให้นะพี่
ใช่ครับ แต่ผมคิดอย่างนี้นะครับผมคิดว่า เคยดูพวกซินเดอเรลล่าอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เดี๋ยว มึงมา ออสเตรเลีย
โอ้ยแค่นี้ยังไม่ยาวพอเหรอครับจะยืดไปเรื่อยๆยังไง อ่ะ
ไอ้น้อง
เสื้อตัวนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเผื่อเอาให้ใครใส่แล้วใส่ได้เนี่ยผมว่ามัน
เอาเหมือนซินเดอเรลล่าไง
ก็เลยคิดว่าผมจะเอาออกมาทาบอย่างนี้แหละ
มึงน่าจะตักกูตั้งแต่คงแรกนะ
ไม่
แต่ภาพกูมึงไม่น่าเป็นอีคงนั้นเลยอ่ะ
ไม่แน่
มึงต้องตักกูตั้งแต่คงแรกเลย
เออมันไม่ใช่คนนี้หรอก
เออ
ไม่ได้หรอก
ว่า
เฮ้ย
คนนี้ไม่ใช่ผมมา
ไม่ได้ แต่มาทางนี้ไม่ใช่เอาไหวซะเลย
เอาไว้
คนตื่นทำอาจารย์เบี้ยว
เล่นสวยไง
เรื่อง
อะไร
เหมืองไม่ได้เหมือง
ไม่ใช่
ไม่ได้เหมืองเลย
ไม่แน่แต่ไม่แน่
มีเต่าไฟฟ้าหน้าบ้านเป็นอะไรไหมอาจารย์
ไม่ใช่ ไปไกลเลยเดี๋ยวฟาดด้วยกระโถน
ไหนๆมาแล้ว
ไหนๆมาแล้ว
จะได้รู้
ผมคิดว่าใกล้เคียงที่สุดอะไม่แน่ว่าเขาอาจจะตัดผมหน้าม้าออกไป
ไม่น่าจะใช่มั้ง
ลองดู วัชระตันจรารัตน์ ผมสงสัยอยู่อย่างหนึงครับว่าไอ้ดทบนี่มันโรงเรียนอะไรนะครับ
D2B
อ๋อ
เพิ่งรู้
เฮ้ย ผมว่าช่วงเอวนี่มันไม่ใช่เลยนะ
เหมือนได้ไหม
ลองใส่ดูหน่อยได้ไหมครับลองใส่
เอาเสื้อนอกออกเสื้อนอกออก
เอาเสื้อออก
ใช่จะได้เช็คไงว่ามันยังไงเฮ้ยเนี่ยให้ดื้อเขาใส่
เออไม่ต้องอายหรอกมึงไม่มีนมหรอก
หนูอายเพื่อนพ่อ
มาครับใส่ให้ครับ ขออนุญาตนะครับ
ลองดูจะได้เคลียร์หมดคาใจเราว่าไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แล้ว
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ครับต้องมือนี้นะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เป๊ะวัชระตันจราลักษณ์
สวย นี่เป็นสวยเหรอเนี่ย
เออ
ฮะ
ฉัน ใช่ก็ได้จ้ะฉันเองจ้ะ ชื่อฉันวัชระจ้ะ
เธอสวยทำแบบนี้จริงๆเหรอหมายถึงในชีวิตจริง
ใช่จ้ะ ตอนม.4 จ้ะฉันปักชื่อจริงๆขอโทษคุณพ่อคุณแม่คุณบีมด้วย ปักจริง
น่ารักออกผมชอบ
อ่ะพอรู้ตัวแล้วทำไงดี
รู้ตัวแล้วทีนี้ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
ๆ
แฟนผมมายังเข้าใจผมผิดอยู่ผมอยากให้ช่วยงอเขาหน่อยได้ไหมบอกเขาช่วยอธิบายให้เขาฟังหน่อยว่า
เหรอ
อ๋อ
เรื่องทั้งหมดมันเป็นความเข้าใจผิด
ได้
อ๋อ
สบายมากถ้าเรื่องง้อนี่สบายเลย
พี่สนิทเก่ง
เพราะว่าไหนๆก็สวยก็ทำเรื่องที่แบบวุ่นวายให้กับเขาแล้วช่วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ถ้าอย่างนั้นโทรไปเลยได้ไหมครับโทรไป
ได้นี่พี่สองเขาเก่งเรื่องนี้เลย
ตอนจีบเขาจีบยังไง
อ๋อ เป็นรู้สึก sex phone ครับ
sex phone กับเขาเหรอ
ก็ตอนนั้นผมจัดรายการอยู่แล้วแบบ
โทร
มันมีเรื่องอะไรเยอะแยะครับต้องไปดูในหนังเนาะ
เออก็คือโทรจีบใช่ไหม
โทรจีบแล้วเขาเข้าใจผิดว่าเรากำลังแบบ sex phone กันอยู่อย่างเงี้ยครับ
ลองเจ๊กโฟงนี่เวลาใช้เสียงฝรั่งหรือเสียงญี่ปุ่น
ไม่ใช่หรอกไงต่อเดี๋ยวอยากรู้แล้วเนี่ย
คือถ้า
นี่
ตอนจีบเราโทรเนี่ยตอนง้อพี่ว่าเราก็ต้องโทร
ต้องโทรนะครับนี่ มีมือถือครับ โทรให้หน่อยนะครับ
ลองสอนเขาหน่อยสอนเขาหน่อยว่าต้องทำยังไงโทรลองโทรไปดูนะวิธีการ
ช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อย
เนี่ยทำเนี้ย
ไม่แม็กครับ
ฮัลโหล อีแต๋วเหรอ อีแต๋ว อีตอแหล
มึงหลากกูเหรอ
หนูไม่ได้ด่าเจ๊หนูด่าตุ๊กตาหนู
อ๋อแล้วไปนึกว่าหลากกู
ใช่ อีแต๋วอีเลว
มึงหลากกูเหรอ
หนูไม่ได้ด่าเจ๊หนูด่าตุ๊กตาหนู
อ๋อ
ใครจะด่าเจ๊เลยควาย
มึงหลากตุ๊กตา
ด่ามึงก็แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวกูเป็นอะไรวะเนี่ยคราวเนี้ย
พี่แซม
ฮะ
เป็นพี่แซม
เป็นพี่แซม
เออ
ปิดเรื่อง
ต้องมีแพนเค้กมาไง
เอาดีๆเนี่ยกูเครียดอยู่
จริงจริงจริง
ผมเดี๋ยวผมกดเบอร์เองดีกว่าครับกดผิด
เขาไม่อยากจะคุยหรอกมั้งถ้าอย่างเงี้ยฟังเสียงรอสายแบบเนี้ย
เสียงรับสาย
อ่ะ
สายก็
ลองวางไปเถอะ
น่าโทรแล้ว
เฮ้ยแต่เหมือนรับอ่ะ
เขารับเขารับเขารับ
เฮ้ย คุยเลย
เจ๊
เงียบไปว่ะ มันมีวิธีอื่นไหมไหนๆเขารับแล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจะพูดจะอะไรก็ได้ที่แสดงความในใจออกมาอ่ะ
พูดดิ
พูดเลย
เออ
เออ
พูดเลย
อยากให้เธอรับรู้ สิ่งที่ใจ สิ่งที่ฉันได้เคย ละเลยไป เก็บมันอยู่มานาน เก็บถึงวันที่สาย วันที่เธอได้เดิน จากฉันไป ฉันทำผิด ที่เคยปล่อยให้เธอไว้
สำเร็จป่ะ สำเร็จไหม
ไม่ต้องโทรมานะ
เฮ้ยแต่ก็
ตกเลย
เอาไงวะเนี่ย
ไม่ได้ผลหรอ
ไงดีครับ
นึกว่า
ไงดีครับ
มีวิธีอื่นไหมถ้า
เอาไงนี่
คือมันอาจจะดูไม่จริงใจเพราะว่าได้ยินแต่เสียงแต่ถ้ามาเห็นหน้าได้ไหม
เฮ้ยปั๊บ
งั้นเราไม่ต้องคุยไงถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิปส่งไปเหรอ
ถ่ายคลิปส่งให้เขาเลย
เออดูจริงใจกว่า
จัดการเองจัดการเองเรื่องคลิปกูถ่ายประจำอยู่แล้ว ทุกคนรวมตัว
ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ
ตลกมันก็ตกผมตำเลยแน่
เจ๊
ตรงนี้นะทุกคนนะยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะดื้อก็อยู่นะหยิกก็อยู่นะเต่าก็อยู่นะแต่ว่ามังนะคิดถึงมึงมากเลยนะเพราะว่ามังบอกว่า โอ้ เหี้ยโบท็อกกูแตกเลยอะ ไอ้สัสเล่นโบท็อกกูวิ่งเลย
พี่แตก
ตั้งโบท็อกกูฉีดตรงนี้แม่งเครื่องมาอยู่ตรงนี้เลย
พูดอะไรอ่ะ
เออก็พี่พูดไม่รู้เรื่องไง
เห็นแม่งดังถึง อิมแพคอารีนาเมืองทองธานี
เอาพี่สองดีกว่า
พูดไม่รู้เรื่อง
เออเป็นการเป็นงานมาก
โอเค
มา
กองต้องกองต้องกอง
โอ้ย มันตกลงไป
อันนี้ถ่ายผิดเหรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยพี่
ถ่ายแนวตั้งเผื่อเขาเอาไปลง TikTok ได้
แหมไอ้สัตว์ห่วงคอนเทนต์ซะด้วย
ติดคอนเทนต์
มีถ่ายแนวนอนเห็นภาพแค่ครึ่งเดียวเหรอ
เริ่มนะ สวัสดีครับคุณเจ
ครับ
พวกเราเป็นค่ายมวยนะครับ ตอนนี้คุณดื้อเนี่ยเขาอยากจะส่งคลิปมาง้อคุณ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าคุณน่ะเข้าใจผิดใช่ไม่ใช่
ใช่
คุณสวยเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรกับแฟนคุณคุณดื้อเลยใช่ไม่ใช่
ใช่
เขาเป็นคนที่เป็นคนข้างไข่เฉย
เฮ้ย
ใคร
ๆเขาเป็นคนข้างไข่คุณดื้อเฉยๆใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่เคยคิดอะไรนอกใจเลย ถ้าไม่เชื่อขอให้ลดความตายใช่ไม่ใช่
ใช่ แป๊บนึง อ่ะกูเดินกลับนะคืนนี้
เมียพี่ไม่ใช่
ไม่ขับรถแล้วนะรถ
เมียผมพี่
ไม่ได้ถึงตายสิพี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายยอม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 
ส่งเลยครับ
ส่งเลยส่งเลยส่งเลย
ส่งเลย
ไปแล้วเฮ้ยอ่านไหม อ่านแล้วนี่
เขาจะตอบมา โทร
เฮ้ยคือก็โทรไปดีกว่าเพราะว่าพอเขาอ่านแล้วเนี่ยก็
อยู่ รับแล้ว
แล้วรับแล้ว
บอกว่าไม่ต้องโทรมาอีกไง
โอ้
ก็
เอาตกตก
ไปต่อไปต่อไป
ตก